อ่าวเสียวเซลลอยู่ยังเน้ยทางน้ะเนาะโอ้ลนเราเ่ยยังอยู่ได้พอดีเองเลยเนาะฮึงเฮียอ้าวแล้วจลร้นสตืนแทบจะยานแท่นี้เป็นยังอะนะโอ้ยเอาสบายดีทั้งคนเียซ จั้งยังเชียวทั้งน like oh ี oh. Oh. Eh ้ก็ได no ้ปูท um> ok right> ั้งตบทั้ง um ยังป ok ูม้วนขนาดเนาะทั้งม้วนทั้งมันเจ้าอย่าเมาส่งเจ้ากันนี้ส่งขาดนั่นเจ้า๋องส่งขาดแล้วมาหนุ่งส่งหัวเติมเรื่องเงาะเรื่องงากี้หลายกันนุ่งสิหลายเคยจจ่ือพนสิพากันไปใส่บาตนี่บอแล้วบอกได้ไปหาเงินด้วว่าสิไปห้านไอยไปขายบือหรือนั่งมาหนี่ เมื่อยแห้งอ็ดหนักหัวหนักหัวหนักได้ลับเบบวดิพักคอได้ไปขมือได้บ้านใหม่น่ะโอ้แต่เจ้าเอาเงินใหม่แล้วขายเป็นยังไงดีขึ้นเนาะแบบวสบายเลยเออสบายสว่างดีขึ้นเก็บได้เทรายแล้วหาทำไมขาย พ่อได้ให้เนี่ยจะนางไปเวียนนั่นแด่ๆเนาะป่าได้นางเลยเอาเก็บไปน้ำสิบเซาเนาะสิบเซาได้ละเอย่างก็ปันนี้แบบมันเสียเป็นกอดเลยเด้ปันนี้เอ้อลาบแล้วเอ้ยเจอแล้วเอ้ยจริงเออจำจังหวะได้นางจำเสดสมองบ่าไมจำเนาะหัวสี่เสดแต่หัวเนาะสี่เออเพนสี่เสดแต่หัวเห็นแต่ว่าจำสมองบอลเฮ็ดทานคือเก่าแล้วบ่มีผู้ชายผู้ชายบ่มีเนาะ สิไปอยู่พุ้นบ่บ่เออถึงเถอะบ่มีหยังเฮ็ดกะสิไปเฮ็ดฐานนั่นแหละล่ะเอ้ยตอนนี้เออเาแล้วก่อนๆเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ยังได๋เนาะแม่นบ่นโอ้ยธรรมดาแมน่เ็หยังยังใบยังโอ้ยกใบเสียมาเช้า่เด้2 5ะเอาอีกแล้วาเสียเข้าโรงเรียนน่เด้เออของเราโอ้ยส่งก็ได้ดึงส่งเฮ็ด้ไง สรงบดก็สหรือฮะวานีหานอรงาเงา p h ả o เน่มีหลายแต่มันมนุ่มันปยัดนานงทรงะไปใชน่ะเออบ่เาพื่นบ้านนึงแกเพื่นมาเชียวนี่าแ่นเออเพื่อนแล้วเออเรืนัเนา่นเนบ่นออมีคนชวยนอสวยคนงามคนช่วยคนงาแตนเาะเออเปียผคือมอ่่งเปียฮ่าเปียกหมดเลย่ะวนขนาดเนี่ย มดบีงันเดี๋ยวหัวนั่งมองเพลงฟังก้อยเพลโอ้ยแซ่ลาะม่วนสิรองอะร้องให้ฟังดีกว่าปาสิม่วนได้เสียงแล้วเนาะเออันดำแลนาจะกล่าวานนั่นน่ะมึงเนาะดำแลพี่มุกอยู่พี่มุกอยู่พี่มุกอยู่พี่อันนีนวนนั่งด้ะเราว่าข่อยกับเจ้าคือกันละอันนีกสิว่าคาวเอิ้นข่อยเอิ้นสานอือ เออสนนสมุกมือนาตีว้าย่างด้เห็ดก็เรียบาดนี่เอายังมัดบาดนี่ไอนบนโาบ่เชอเชื่อมวเดมาดู่โอยายคุณะรคนยาบ่เชื่อมาแล้วอาการเห็ดเบียกเด้เนาะไปในเมืองเสี่ยครั้งนั้นนะเชี่ยวัค่ะ้ไงวันนี้มันเชี่ยมาแล้วเชื่กอดเออย่าเห็ดนอยา Uhm, อ like, way. ้ามันก uh, ้าลงเลแล้วประด็นน้อดงกันรู้เสียวันนี้อ้าวจะบผมมีชงนุ่งบ่อหรือวันอะไรมีอยู่มีอยู่คนประยัดอันนี้ฮานุ่งใส่เครื่องเปื้อนอันนี้ตรนก็ขาดเลยม่้าโอ้ยดีเรามาซูอยู่งาม คุณยา่ได้ผลักคุณ่พ้นประเมเงินคุณบุประพยาดโบได้มเลยโมประ่มงเงินพ้างนี้เพนเราน้บประหยัด เราตัวงามเดี yeah. uh, oh ada, yes. ๋ยวว้ไปเข้าในเมืองในนาไปเบียบไปงานเรา่ะโอ้เซี่ยวนี่เีประหยัดเซี่ยวนี่เดียโประหยัดบบได้เราปะแม่ทากกงแล้วกันมีหูระบายอาการมัเก่าแล้วเด็กสิบปี ได้จะไปเฮ็ดเวียอีกทีบอไปได้ไผก็มลงพุ่นไปเอาพื้นเด้อ้าวโอ้ยเนาะเอ้าเสียวสองเสียวมาพ่อหนักกันโอเคน้องเอ๋ยเสียวสองเสียวมาพ่อหนักกันมันม่วนยักขนาดคือคือป็นผู้ป่าเด้อืมเนี่ยเกี่ยมแบบมีห่อนได้ทาแป้งไายยังเด้แป้งโตเน่ยได้เหมือนนี่ได้โอ้แต่ขาดอย่างนึง เล้สติใช่แล้วใช่เลยใส่ก็ใส่มันนี่ใส่ลี้กมันเนาะมันมักมันเจ๊แดงแจ๊บมักขนานต้องใส่แล้วาเรียบร้อยลวเด้นน่มีนำมอนไมเนาะมีนามอนเบย์ช่วยนีช่วยนะสวยเนาะมีคนงามเนาะงามยบได้ขู่กระจายบอกหลาที่เขาเตดชิ้นตรงงามนี่ตรงมีเก๊กเดมันบนางนวลเกิดชาดเดี่ยมันบอด นั่นโดหมูเนาะต้องมั่นมากเ้ากถิ่มมันเบอ่เมอ่าแนะนเหมีกิ๊กอีกเออบ่ดพูดได้มนทุกใจ้วยถิ่มโดโอ้โห้งข้าันเมนบ่อเสี่ยวเอาเสี่ยวเอาามชงเสี่ยวเด้อบ้านี้เสี่ยวเสี่ยวนี่ได้จากผัวเสียวนี่บหน่อยแล้วเนี่ยได้เสียวมึงโอ่โธ่โธ่้ธโธ้โโอ่โจ่โธ่โธ่โธ่โ่ มันชามซี่เนี่ยหล่าโวเรื่อยลายลายพ่นจะคนไอเพนเนาถามจากใจหลายนางเปลี่ยนขึ้นสบานี่ล่ะปาชิโตเดี๋ยวนี้อันนั้นระยะและทอยแล้วไอเพนลองไล่ยเห่พังในลูกคิดกับข้าวเห็นเข่านมน้อยเอาเรามันก็เสาะาชามซี่เนาะท่านั่นแหละเขาก็น้อยจะชื่อกับเป็นพาผัวงเหาแม่หางเหาเนาะบ่แม่นบัณ นุ่มก็บแม่ชดบ่แม่นางเลยเข้ากัเขาไม่ดุไม่เนียมเลเนาะเอาสมมุติ yani อันผู้ว่าทสำน้อยได้เวลาตไอยกับเขาได้บอกได้ไงบ่อแล้วประด้ไม่หาก็ได้เข้ามาเองแน่ๆโอ้โหแน่นอนทางเสียดี่บ่อแ้บ่อปรด้เคยลงขึ้นเรื่อยๆจะมีคลองดีแบบจ้าบ่บ่เนี่ยงหรอเฮ้ยเบลนี่นอนเสียดเนาะจะได้มา บ่าวมาหาเฮาเดือนอืมเสี่ยวก็แบบว่าหน้าตาดีนะคุณบ่าวก็ได้เซ็กซี่เนาะเสี่ยวันเอยแตแล้ว40แหละทางเสียวนีได้3ทางเอ้ยเพบอกบ่ได้เลยด่าอย่างเดียวนับบ่คือื่อบ่ได้คิดบ่เห็นทุกคนเปลี่ยนแบบเสื้อผ้าเลยลว่าเออแบบมันมันบ่พอใจด้นางมันบ ไปตูเป็นเต่าเนาะเปิดบ่อที่มันเราแล้วสนใจอย่างมันดูมันสบายนังเลยดูกรใหญ่แหลกจะหากินแหลกเมื่อกี้นี่ขี่รถจอดจ้ามากตั้งใจมาหนีวันนี้ยังมาเสียวมันมาใเสาวมันยัง่ยคือตีโค้งไหมพูดใช่ตีกายว่หรือว่าถ่าเกี่ยวรถเพิ่นบ่บอกเพื่นบอเห็นหุงมันมืดลายเอาตะเวนช่องนี่เพิ่นก็มาได้แดกันเนาะ บ่เวลาเพินนเวรรถกับปตยาดนะคือว่าบ่ได้ดมาอยู่นี่จำยุ่นในเมืองไรไรคือน้ำอะไรบรดี้ยาดตำรวจตัวรจบอดีายาดคนนี้มันเลยมาเอาว่าเรื่องรถอนยงเลยนังจำว่าก็คิดหอดมันนันหนึ่งให้น่าเสียวแบบุญแั่งจากันเอเขามาเอาก็จะเป็นในหนังนวลจำไม่ให้เขาเนาะรถเข้ามันไม่รถเอา ยันบายยันพนต่อพอได้ขีีไปยันว่าเพิ่นว่าซ้ำสิ้นเดือนนาก็คือสีได้อยู่เนาะอันนี้มันละโจ้เลยนะยังพนบนหาเงินหย่างแล้วเสียเธอมือไปมือบ่ไปอย่างนั้นนะยังเกี่ยวเข่าเอ้าอย่างเกี่ยวเข่าก็ได้อยู่ยามันบ่ได้ตัวยาเออได้เงินเป็นช่วงช่วงย่างง่ายนี่มือละแสนเนาะจะเอาไปยังเนาะมือละบุ๊คซจะน่ก็เมือถึงมือละแสนบ่สบายเก็บนี่ บอสสมุดนะนะชิมุดไปหาเงินนะไปหาเงินหาหน่วยไหมันก็ได้มือละเซนเก็บมือละเซนเน่ะเออชิมุดเกี่ยวเข่าหนึ่ได้มือละเซนเจ็ดเซนแปดอย่างนะแล้วก็เก็บเนาะมือละเซนละเซนเนี่ยเดซมุนละลันเลยเดออันนี้ผลมันบ่ได้ซช่ปะผลลูกกินได้เฮาได้แนงนอนเอ้ยนี่มันหลดเด้เสี่ยวพูนี่มีลูกสองคนเสี่ยวพูนี่มีลูกสามแต่ว่ารอดเนาะเสี่ยวพูนี่พอได้ ก็ได้อยู่เน้ยไปอยู่ขู่มือเนาะไขู่ดคนเอฟซีมาโอ้ยบาซ่านพันย่องจะได้วัลุมันอขยันท่นนมาไข่หนาวก็ไปได้ยินยาแล้่กะไปขี้บ่ฮามหฮก็าได้เนาะบะอาะก็ม่ได้กนแลต้องลูกสามคนให้เต็กี่บากันนี้ได้สัก เอ้าบักซ่างไม่ได้กินบักขนหนุยนี่มาขนมาเขากินคือแม่นอาบน้ำแม่อาบน้ำไม่สะอาดเลยนะสะอาดเลยนะสะอาดแป้งนิดจังน้อยโอ้โจุ๊บข้าวนกะเดียรอเนาะสะอาดแล้วบ้านนี้ยากะไตผลักขุยคำบอกส่งคนพนดี่กล้ๆเดียวๆกันได้เป็นตาญี่ป่นวะบอกเอื้อยนี่คนจิมักงวนเนาะไบไส้ก็มีโมลายนั่นแหละเรับตัวใหอยากพังเสียงนะ ไบาเออเป็นคนดีนากระซางนางเออก็ไ้ก็ยากเขาทุกกะพีกุ้ยกะพีนางเออคนเฮานาะบอว่าบาดใดแบบคือการมีอะมลอยเนี่ยเสี่ยวผัดเอานอติวมัดหัวโอมมันประหยัดเขาใส่นุ่มมาเลยเสี่ยวทั้งนี้ผัดมเนต์เอายาอติวมัดเสือบ่เออเออเนอออ บ่เสือมแบบมันเข้ากวาดนะโนะเจ้าจอยเื้อห้เอออยู่ตลาดละแปะจะโดนแรกอะไรจะบุุงเขาหาเนาะคยยืมกูเจอเพื่อนพ่อหานอขี่รถมาป่าแดงแดาแดงแดงแดงนี่คุ้มมอนะเอ้ยอยู่เพื่ออะไรมั้เนี่ยมักนี่ส้อมซ้ำเ็๊ซี่แบบใบรุ่นเขาวนี่ใบกัวใบรุ่นจังมากค่าส่งใบรุ่นขนาดเลยค่ะใหมัด แต่ใครหายมได้ซื้อเองได้คนรวยไปทานใหมเขาก็โจมใหม่น้ะเขาจะรวมตถ้าคข่อยใส่เนี่คือใส่ยางไปบุเป็นข่อยเย็นขาของมันบอว่าตามซื้อเอ้เพนเลยเฮาโบเคยใส่แบบนี้ฮะเอชห่าแหกห่ะในชั้งนี้กระซายไรลรู้ว่าไม่ได้นางแบบุงบนชนิดกระเดชสาวไปั่นก็ยินยินเออเอยเคยนุ่มไปานเบืองว่าเดือนตาเอือดแยแพเรื่อนไดนรวยเขาบ่าอ่านั่งดิหุ่นหน่อยเนาะนี่ไปหนุ่มะลุเขา

เจ้าเห็นบ่เพิ่นว่าสินําเงินเออบ่อยู่บ่สิกระทุบจังนีคะอบ่จ่ายตื่นมาไปหาเงินแล้วนมคนอีกนึงออีกเพิ่มมานคอเอามาไปใ้ใหม่แล้วก็จูดพุ่นแหละทางเนนางอันนั้นพุ่นแหละอืเนนางอันียก็นงคนนั่นแหละเออสิไปหาเก็บทางนั้นบัดนี้เพราะว่าเพิ่นเอาให้เด้เพิ่นให้เ็มาเผาัแม่นอคนอีกแล้วก ไปปลาอีกจัน้อยกับพอจากซองโลนานจัเจ้าเห็ดท่านชี่บัดเซียวมากชี่ก็บอกสอนคนเห็ดน้ำกันยี่บอนบ๊อเซียวกับเห็ดเป็นคือกันนูยวเกิกันเป็นกันเราตอนนี้ยังมีแม่จะรอเดืนใหม่ได้ไปหาคุขายบัดบดแล้วก็เกี่ยวข้าวไล้ที่รอขายไปได้เพนอยู่พี่ลอยหนึ่งกับแปดแปดสิบพันโอ้นึงสิบพันเออจ้้เลยคุณได้เืิอนึ่งจะได้เอาซองอย ໂອ້ເກ oh, um ັ່ງໄດ້ເກັ່ງເນາະມື້ມື້ໃດເນາະຊິໄປສົມົອ สมาดูใบนะ<อ>สานอนมนันก็นนนนม่<อ>ได้มือแห้งแ่เจ็บปนี่แงามนาะเกิดพอเบิ่งเกิดพอได้มเกิดอะไดเกิดบนอได้คิดได้น,ดนี่หกัาเกับอสตมันเก่าแล้วถึง้อ้หากระเทาสมมึงอันนี้คิดได้แล้คิดได้กินสมบอมันเฮ็ให้ังปีนโบดด้ยเนาะบสจิเป็นการชัวและบาูเป็นงามี้จบผู้งามบอกโอ้ยมาชมกันเลยบ่าใส่เบียงบายด้อย่ะคือผูปา ใส่แบงใบนะพื่นนี้จะโอ้แปลกมป็นพื่นเปียกผมกันเถอะแหลกไปสังเกตปีกเขาคนแปลกมันช่คุณเพิรเคยเห็นเนาะเออฮ้ยผื่นแปลกมนสังเกตได้มาหน่อยนะเออสังเกตแล้วจะเก่าเป็นเปียกันเนาว่ามันนี่คือเปียกผมว่ะนะอ่าผอมเพียงกันนี่เพลนมาใจตรงกันเหมือนกันเออาเมนว่าอีกอย่างกับเมื่อกี้กับเพลนกับมาแปร์เนี่ยมันคือมาหาเออชตาตานนามันนี่ก็ได้เป็นตาย่านามานีน้องกัเห็นชนะผู้ป้าลินกับหม่อมก็ได้เหมือนกันนะอืมบ่อยอย่างเงี้ยนะกับ โอ้ก็ไดบมากกว่าโบด้เมพบเอะหมดมาหลายคนเนอะนะคะกันเสียคนละโอ้มีหมเพื่นมากเพื่อนเพิ่นก็เลยมาหาหมูเพื่อนสุงใส่แบบยานิสาููหนะนี่คนนั้นนางหุกไป่า์อยู่คนเด้ยวภาดคนเด้ยวอยู่อันทีว่า บนเผ่าทานมางคันเอ้ยโกกททานนเด้อันน่าอันนั้นคืออันลูกไก่เลยอีนังอันอีมวยอันคือโอ้โหเนี่ยเนาะไปเห็นแล้วว่าอบาในไปคือไบานแต่บุมีเวลาไปจีทวงอะนะก็เบิ่งไปจทงันนวันเดียวเดียวกันชนเดียวกันเนเวลาโวบอะไรยิ่งะคนคือคนเนาะวันเดียวกันแบตถลี่แหละถลี่แต่เป็นจุงเนาะอืม กันเียวกันโอ้โหกันเยกันเนาะกนได้อยกูวียดดียันะอ้ยน่านยักเก่นนันเออกลังคือกันด้า่ะเรเลยปโอ้สิแปนสายใมันยอสิแดแล้วมันยสิแปดอยังสิแปดยเตีๆเปน่สิแปดหยวนคนใหญ่ชอบก็ว่าเสียชีพแู้ไมข้าใหญ่จะชื่อคือคกับมือหันคนคืคือกันเข้าว่าชิมาชคดน่าายเขาถลเลือดประธานเป็น มันจะาเป็นเขาเป็นแม่เขาเลี่ยงเขาต้องบังใบสกู๊ะนกเจียวคนคือคนใหญ่จ่มาเลยไปบ้านนะคืออรก็ตีอจะซื้อแล้วก็ใหญ่นกนางเป็นบาหนุสาวจำชีพ คนกับต yeah, so ัวแต่คนกัเป็นไหวเป็นซ่าเนาะขากเราเสียเีย่อไ่ได้เคยละท่าแล้วน้ำกันจกเถื่อเลยยูบาน้นเขาบาเวียดเขาบาแซนมาเต็มอดนนั่นนี่มัน้อยเราไปถูกแล้วเนาะมาจะ่านคนไหนมาออเลยแวมานในนี้นะยู เป็นได้ป่ไปดิน้ำอยู่บ่อไปเพนไดเคยไปบ่อได้บ่ิจากเขาได้เอาไปไร้บ่อนนางได้บ่อเนบ่อจากเขาได้นำกเราเสียวนเคยไปได้ยูนได้ก็ตายไ้าไปเลียบอนเสียวได้ฮะยังมานางอยู่เสียวนั่นนั่นบ่อเคยเสียวหัวเลบานีชกันเป็นนงมันโลเขาเพนมันโลกเลยตายแล้วมันหาย อะไรชงมึงดึงกับเครมึโหลหามึงือกยะกชงทำมาหากินได้สั่งจไปใช้ตุงงานมึงบ้าได้สิเปื่อนได้สิมันบ้ออกได้ด้อเออแมนราระเทศธุรกิจเราใส่เกีงนายอ้ยเพี่ยนสมมติไปเ็ดรปเท็กลางหมูเนาะมันจะใครฟังใครยามันแบบเปื่อนจักมันบ้าาซาโดส่งกราจะ้า็ยังโอ้ยเกแผ่เงินก็ได้แผ่นงบูเอไปก็ได้ ขอเงินเข้าไปดอกนั่นสิแม่แลกกันอยส่งเนอัส่งบ่อึดก็ให้นี้เพิ่นไอมห้ส่งบ่ใหเงินนั้นประมาณ24เฮยมือนทางเหมือนบางหลังเนาะเอาคอก็ได้แบบบ่คอเพิ่นก็ให้ไม้นั่นน่ะคนามีเครื่องายนนั่งเขตเนาะกส่งคนกับสิอู้งานเนาะไปไม้ลูกน้อยได้นั่งไปเมืไปหาข้าวกินข้าวกินข้าว่ะอเอื้อยกินข้าวยากว่าเฮ้เราบ่ยากว่า คอได้เส้นเนาะจำเป็นเนาะคอมดไปตำคนก็เอาน้ำใหม่แล้วคอมันคอละลาดอกขนาดเอาน้ำใหม่ดีคือว่าโซงเชียร์นี่แบบประสบการณ์มาลายอมมีผู้ใหญ่ใจดีคือว่าแล้วตำรวจด้วยเขาห้นั่ะครึ้มกอบสอบถือเพินภูมิเนาะเขาหาดีได้ภูได้หายนั่ง ผู้ใดบ่ให้ขอนบสิตายเขาก็บ่ให้เด้อแม่นๆบ่มีก็ว่าบ่มีข่อยก็บ่มีคือกันเจ้าว่าสิได้แล้วก็นับตาคูเนาะเสียวเนาะก็จบจังว่าโอ้ยเสียวเคยทุกข์แลน้ําไมบ่ลายคนึงน้ําไม่เข้าืกอโอ้ยใจดีแท้แถมยังไปชงได้หอตกบ่บ่ให้ชงแล้วสิบ่เอปีนั้นเพิ่นมีน้มกน้ใจเพิ่นอยากเจ้านักมันอิไดเพิ่นว่าเอบ่เป็นหยังขออันนี้อื ไปเศร้าจนิปหลังบ่แหละยังคิดท่าเดิมนี่บ่คิดยังบ่ลืมด้นี่อืยจำอยู่ท้าโยาไปหาเพื่อนจื้อยู่บ้าเนยังอยู่อยู่คนเ่าอบ่คนเ่าดีนะเอ้ยคนเดีก่าวเนาะังะก็มีดีดีดีแต่โอ้ดีดีวะผ่านห้อนผ่านนาว่าได้คือว่เนี่ยู่ลายคน มันก็มีผู้ดีผู้สั่วแะมันก็ปะปนกันไประจากในเขตกับกันกับแข้อเขาอยู่วัดนี่็เนื้อช่วงเสียวบ่กุกกี้ก็ยังน้อยเนาะจะมั่งกัยังน้อยกุกกี้อันจะมั่งให้กรอือกํมลังซัานี่เด้นี่ยซันีแต่ขอเน่ยคอนดูพอพ้นแล้ว บริขครแบบจู๋ยวิจ๋านะคนกูน้ำดอกมาเป็นไรนะเดี๋ขอบมดชุดเลยกับผู้ใหญ่่แหละขอหนุบขอบายเพิ่นโอ้เพิ่นก็ให้เอาหิวนะมันถูกประทานเนี่วช่สบายได้มึงขอกะใจขอก็กูได้ก็ไหวนะกูขเบิ่งนอกูนะมึงก็ไ จะได้กระทุกจิตได้แต่ก็คูณใส่แบบนี้เนาะกู่ใสแอันนี้เดี๋ยวนี้บเขาวัดบริษัทชงแล้วเหรอเชชินเก่าๆมันมึงมีตัวใหม่เน้นไปดกไปวายเพื่อนๆถึงใจเพฟนจมันแตกมันได้ดังเก่าๆเนี่ยมันนุ่งไหนบุญบ๊บมันบริมีด้ซ้เสียวหี้กระโดดนี่ยคนกะ ฝนก็ทิ้งให้เนาะเสียวผู้นางมันว่าสิเก่าไว้ใส่บ่ได้เราอยู่แต่เฮาเคยใส่บิดิเด้เสียวมันซั่นพแล้วก็เรามักสวยม่องามผู้เสียวผู้นี้ผู้เสียวผู้นี้ว่าทุกกยาเนาะแบบนี้ถือนะเก่าซใดก็ใส่ได้เสียวผู้นี้ได้ตัวนี้ซักไปหมดแล้วนี่ซักได้บ่ปะทิก็ใส่อีกถ้าบ่สวยบ่งามแล้วบ่ใส่เยเพิ่นนี่ไปหันทุกอยู่นั่ก็เคยในี่จะเกิดแล้วเนาะเคยอยู่สะพานนี่น่ อาเรืองตัวมันงามมันอนั้นอืมกันนอกความชซ่โความมากใครมากมันเกิดเฉเดียวนั่งนัใจตายมาได้เอื่อยนี่กตายมัวหัวใจตายแล้วนโอ้ย สิไปกัเกาเนได้พอได้นหิวถุงจะชอบจะเส็มั้ลุงเตือเมนบ่เออบ่เกาเห็นแล้วนบ่เลิกตาแล้วว่ะบ่าอย่างนีน้อยน้อยลุงเตอก็มก่าได้อมกี่เห้นนี่ละบาดื้ยบ่มันตาดิบสุดเลยมือบาดเมื่อพานใหม่คงเริ่หดูนามาโอ้ยลุงเตือไปแล้วบ่เห็นแล้วว่ะเสียแล้ว เงียบตายแล้วจเันก็ชุนตายเหรอคนเฮาเนาะเาเอ้ยมีงานกระตายตาอะไรกำลังอยู่พิ่ฮัละกินฮัละแต่งนอะจากนุ่งตัวใดก็นุ่งกูน่แหละพจแพงมันสุงไปคอได้จะไรเงินคอบ่ได้นี่แมีนบอกเมียนเน้ยบอกไนุ่งเสียนุ่งหมดแล้วงตายมไปน้ำบ่อเฮาแล้วเบบเอามันโอ้ยไปนุ่งเนาะเสียเอุงกไปเขาเผาทิ้งมึงก็ได้้องจ่ปีแล้วมึงี ใช่มั้นะนะเกิดสาเดียบเนาะผู้รักภูนะกมิโสดอยู่แหละสองคนมีรายอยู่ยาแลกมาได้อันหนึ่งนะเอ้ยอยู่แพ้กันแล้วคู่นีงเออนะมโสดนี่นหละโสดแลาวมีคนมาคนหกักเองจะเอาอีกกี่คน,นะน,นบ่บ่ใใเอาม<อ>ันซอได้นะก็ยาอลไรละแน่นใจเอาไปส่วข้าวมันบ่แน่ใจส้วข้าวได้บ่เอาส่วข้าวเอาบ่ได้กับผู้บ้าบ่ให้เอ้าเด้อมาทา้งไม่เลยส้วข้าวส้วข้าวจบร้อยน<อ>ี่เอาบ่ร้อยบ่เออนานนาน กัว้าไดยานผ่าผ่านตัวนี้บัได้บได้บ่เออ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 นออเออเออเนาเออเออเออมีเออเออเออมออเออแออวออเออเออเอาเออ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 บออเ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 เออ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 เอไปอบเนอเ้อเอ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 อเ้อเออเออออเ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 นเออเออเอเอเอออเอน เ oh. ออในนั่นในนอสเดียวบเคยจีบบ่ผัวเขาก็ได้เออผัวเขากระผัวก็แล้วจีบเหาเขาจีบเอามันยังผัวเขาเขาแล้วมัเห่านอกมีได้นางหลายคนได้แบบนี้บุตรธรรมดาได้โซ่จากมาลินกันเขามีผัวแล้วแล้วบ่ไปได้เอือยนั่นไปผัวนอนเลื่อนเป็นคนเลาอยู่ได้เนาะมีผัดยันหมูบัข้อโทษเฮามเบ็ดาบัวงาเฮามบุตรหมูเด็ดเนาะข้าวผัดหมากเห่าเนาะชื่อยังไงเฮากินได้นางแต่ก็เมื่อเขาเลื่อนก็แล้วกัน จะเป็นพอห้าวหมดเยพอไก่เลยมูมีค่ะเราการมาเป็นแล้เก็ไปแล้วมีละผ่านมาแล้วเออเรากับมามาปกันเนาะมานี่เนี่ยเ้าวแล้วมามู่เดียวนะหมาลอยเท่ากันพี่จันอืมเป็นความรักดีเลยเป็นสมมดเราเมื่อใดเมื่อหนึ่งนี่เชียวพราะนี้มีครอมีรัวมีลูมีผัวมมีแล้วเนาะเท่าสมมติว่าสมดเนาะสมมดจริงชสมติสมมดชงมดดูมีขัวเลยเจ้ากับ เออมาเสียวเดียวปรเป็นยังเคยมันเอาหัวมาแล้วก็ซ้ำกันพอเสียวก็ไม่เสียวนี่จะหันกันเถะเดี้ยคบวงได้วงจบเลยเนะคือคอยกระบอกวังหันบวงกัน มันมักเราก็เอาเมักันค่ะไปเชียวไปเชียวมักกันก็เอาไปลง่่ะนะเดียวาเชียวด้านงนวลเออไม่ได้ห่วงเอ่วงได้ชุมพยูนกันแต่ได้มาแต่ละกาบนจะไปถ่ายคิปหนัเอาสมุดบาเจ้าบมหู้ได้เชียวพนี่ลอยกินลอยยูได้เห็นอะไรบ้างเอเา้เชียวอ่เออบุกียอบ่เอาตอนยุคพ่อกันนี่กับยุคขุนเลยเอาอันเชียวมาแต่ตูบเชียวก็ยังเห็นยูเห็นกินเลยและและแม่อุชานกั เอกไทนามัยอยู่หลักแปดก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกันเด้อว่าเตอนอยู่หลักนี่เไปเเอาแล้วบาดนสําคอื่นสิถือซาเนาะเสียมนันด้่อยกสุกเลาะเพิ่นสุกเพิ่นกสุกเลาะก็จมขึ้นผัวเพิ่นน่ะสําคอื่นนี่เว้ากันนี่บ่เสีย่อยเบได้ง่ายๆคือว่าฮู้าจคอกันแล้วเนาะแลแบบนักๆแล้วผัวเพิ่นนี่สอ่อยนี่ย่อยังมันก็ย่ออย่อยเนาะิา้เว้าเนาะเมียเห็นกโยคือแพงแท้่เสียก็บ่เคยว่า เขาเป็นแนวนั้นบอกเสียวนั่งหมกสมุดแบบความจริงจังเบาอีกอย่างก็ได้เป็นเบาหันเบาเป็นความจริงกับเบาได้เขาเห็นแต่ตาจสิเนาะเจตใจเขาจ้ากินขีดแบบไรอ่าใช่เขียนเพิ่งขีดไรเป็นเรื่องไรเขาก็ยาเนาะสมุดเบาเสียวให้เบาเพราะว่าคนเบาติดผ่านมาเนาะเอออะไรก็ ผมมียางกับเบาๆข้อคนอื่นนางแบบคนอื่นบอกว่าแล้วเป็นเขาเป็นกินเหวกินเนาะเือถูกยนมันต้องเ่็ยางเสียกันขงพอเสียกันเนาะพอเสียวกันบเป็นยังมาอยู่ในใจมจะนอ้เยปอยู่ในจจะนออีเพนเออรัจว่าหนานัดเสียวกันแน่นอแลยตั้งยาตั้งคัวกันพี่น้องเลยคัานตั้งปเนาะพอดีมาพ่อ เพื่นเนาะทางเพ่นก็จืเรพี่น้องยเนาะจือตอนคนเบรกรถเออปะาจ้องัญหาบานแบลคือเข่าเนาะงานเนางานี่ธรรมดาพี่น้องอาตีนหาดินไปจนว่าเป็นแมบพี่น้องเลยจะมัมามาตปนิมวยบ่อนะปั่นมวยเออปลาสัตงใด้พี่วจ้าพูดเลยจว่าไายเครื่องก็ได้ตังหุงเข้าไปตกไข้เครื่องมาไเอาให้ชงเสี้ยวโอ้มดินกันเลยสเด้อ ด้ยสบายดีคนซวยมาสามและวด้ยขอบใจละลายที่ชมเนาะอ่ะคุณพี่น้องบังเอิญมาพ่อทางเอ้ยเพนมาดิดมืออีกอ่าเมอุชาเนาะก็เลยโอ้ลมดิดกระเพิ่นคุณพี่น้องเอ้ยซิวเซลเนาะจ้าคพี่น้องยังกันพี่น้องเอ้ยอาจังไหนบ่ผิดบ่เถือกเนาะคุณพี่น้องเอ้ยบ่มโนโหมอนผิดภาพกันไหขอโทษขออภัยคุณพี่น้องปลาดงเบิดรสกุลสกุลเนาะอ่ะสำหรับพี่นี้ไปแล้วขอการมาสบายดี